สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะมื้อนี้มาตีตะข่ายจ้ะพี่น้อง ตีตะข่ายก่อนที่จะฉาบ นี่จ้ะพี่น้อง ตีตะข่ายก่อนที่จะฉาบนี่จ้ะ วิธีตีตะข่าย นี่ตะปูจ้ะพี่น้อง ตะปูคอนกรีต ตีเรียบๆจ้ะ โอ้ยมองไม่เห็น นี่ กันเล่าจ้ะพี่น้อง กันแผงปูนร้าวใช่ไหมช่างใหญ่ นี่ค่อยฉาบจ้ะพี่น้อง ปูนจะได้ไม่ร้าว ตึงตึงตึง เอาตึงตึงเลยจ้ะพี่น้อง จะได้ฉาบง่าย ถ้าบ่ตีตะไคร่ยึด แผงกันเล่าจ้ะพี่น้อง ปูนจะร้าว โอ้ย สามเหลี่ยมพังหมดละ สงสัยจะรีบจัด นี่ตะปูต้องเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ตีแล้วจะได้ไม่หลุด ตีตะข่ายเตรียมฉาบ จับเสียมก่อนจ้ะพี่น้อง ช่างใหญ่ยังไม่ได้จับเสียมเลย วันนี้ ทำงานส่งงานฉาบ50%จ้ะพี่น้อง เพราะว่าส่งงานก่อ100แล้ว วันนี้เร่งงานส่งงานฉาบ50ตีตาข่าย ตีตาข่ายก่อนที่จะฉาบ นี่ตีแล้วจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่คือตีเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องที่ตีเสร็จเรียบร้อย ตาข่าย ตีตาข่ายก่อนที่จะฉาบ อันนี้ห้องนี้ ตีแบบนี้จ้ะ ก่อนที่จะลงมือฉาบ น้ำบล็อกไฟก็ตีเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้ตามบล็อกไฟ บล็อกไฟนี่ นี่จ้ะ ตีหมดเลย จะได้ไม่ร้าว แผงจะได้ไม่ร้าว ทางนี้ก็ตีแล้ว อันนี้จะเป็นงานจับเสียมจ้ะพี่น้อง ขึงสายเอ็นไว้เนี่ย นี่จ้ะ ตีตะข่ายหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนที่จะลงมือฉาบ ทางนี้ก็ตีแล้ว นี่จ้ะ งานตีตาข่าย ตีตาข่ายทับบล็อกไฟ ตามทับหลังจ้ะพี่น้อง จะกันไม่ให้ร้าว ตาข่ายตีนี่หลังละ 4 ม้วนจ้ะพี่น้อง หลังละ 4 ม้วน นี่ตาข่ายเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ต้องตัดก่อน
ว่าไงครับกินบ่
น้ำประปา นี่จ้ะพี่น้อง ตาข่ายเป็นแบบนี้ นี่ ตัดพอดีกับไอ้นั่น อ๋อ เจ้าคือบ่ใส่ขวดโลดไปจัดตัดมันเนี่ย คือหัวอาหารใส่บ่เนี่ย อันนี้เป็นงานจับเสียมจ้ะพี่น้องนี่ ขึงสายเอ็นไว้นี่ จะจับเสียมก่อนที่จะฉาบ ช่างใหญ่ยังบ่พร้อมจ้ะพี่น้อง งานจับเสียม งานตีตาข่าย ตีตาข่ายก่อนที่จะฉาบ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เตรียมตีตาข่ายก่อนที่จะฉาบจ้ะพี่น้อง สู้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ช่างใหญ่ทำปลา ช่างใหญ่ยังไม่พร้อม ขอบคุณมากค่ะ